ครับ สวัสดีครับ พบกับพวกเราบริษัท mdsoft ครับผม การ Export ไฟล์สำหรับลูกค้าระบบ ERP ระบบต่างๆนะครับ ที่ Export ออกมา บางครั้งอาจจะไม่ตรงใจ อยากจะจัดการข้อมูล อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ ผมก็จะ Export ได้มาเป็นข้อมูลใบแจ้งหนี้นะครับ ในการ Export ของผมก็จะประกอบไปด้วย Number หมายเลข Invoice แล้วก็ Partner ลูกค้านะครับ Tax No ไอ ดี หมายเลข Tax จำนวน ราคารวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบางครั้งมันไม่เพียงพออยากจะนำไฟล์ข้อมูลเนี้ยไปใช้งานต่อในส่วนอื่นๆ ก็แล้วแต่ทางลูกค้านะครับ เช่น อยากจะได้ข้อมูลที่อยู่ลูกค้ามาด้วย เพื่อจะส่งจดหมายให้มาอยู่ในไฟล์นี้ทำยังไง จะได้แบบตรวจทานงาน ตรวจรายละเอียดรอบเดียวแล้วกระจายได้ไปหลายๆงาน หรืออยากจะได้เป็นข้อมูลอีเมล เบอร์โทรติดต่อไว้โทรติดต่อประสานงานเพื่อจะนำเสนอขายของเพิ่มเติม เพื่อจะส่งอีเมลใบแจ้งหนี้อะไรไปให้ลูกค้าก็สามารถทำได้นะครับ เราจะมาสอนแนะนำวิธีการจัดการข้อมูลโดยใช้โปรแกรม Google Sheet นั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีเรามีแนะนำเป็น Excel ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคล้ายๆกันครับ ขั้นแรกเลยให้ Export ไฟล์ออกมาครับ ข้อมูลส่วนแรกก็จะเป็นข้อมูลทางด้านใบรายงาน Invoice อะไรพวกนี้ครับ ใบรายงานหลัก อีกส่วนหนึ่งอย่างเช่นอยากจะได้เป็นข้อมูลลูกค้า เราก็ต้องมีข้อมูลลูกค้าอีกก้อนหนึ่งนะครับ เป็นอีกไฟล์หนึ่ง แต่ใน Google Sheet เท่าที่ผมลองนะครับ มันจะไม่เหมือน Excel ที่จะเชื่อมลิงก์ข้อมูลแยกไฟล์ได้ ต้องกรุ๊ปมารวมอยู่ในไฟล์เดียวกัน หมายถึงว่าแยกเป็นสองชีตนะครับ แยกเป็นคนละชีตได้นะครับ แต่อยากจะให้หน้าหลักมาแสดงแค่หน้านี้ ก็ทำได้เหมือนกัน คล้ายๆกันใกล้เคียงกัน วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้เป็นตัว VLOOKUP นอกเหนือจากนั้นผมยังมีแนะนำส่วนเพิ่มอีกส่วนหนึ่งด้วยเพื่อจะนำไปปรับใช้งาน เดี๋ยวจะพูดกันต่อไปนะครับ ในส่วนแรกครับ เหมือนเดิมเลยครับ ส่วนที่ผม mark สีไว้ในส่วนนี้ก็คือชื่อบริษัท ผมจะใช้เป็น keyman ก็คือคีย์หลัก key name ในการค้นหานั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้แต่ละฐานข้อมูลต้องเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นข้อมูลจะไม่ดึงมา อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็น name ข้อมูลก็จะตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ keyman บริษัท ขายดีจำกัด เว้นวรรคอะไรวันสัญลักษณ์ เว้นวรรคอักขระอะไรต่างๆ คือต้องเป๊ะต้องเหมือนกันนะครับหนึ่งเคาะก็คือหนึ่งเคาะถ้ามากกว่าหนึ่งเคาะจะไม่เจอ ต่อมาครับในฐานข้อมูลลูกค้าผมเนี่ย ผมก็ export มาแล้วครับ จากระบบ ERP แต่ปัญหาคือข้อมูลที่อยู่ครับ มันก็แยกเป็นสองส่วน มันอาจจะมาเป็นในส่วนของ street street สองก็จะประกอบไปด้วย ในส่วนแรกก็ที่อยู่เลขที่หมู่ถนนอะไรพวกนี้ครับ อีกส่วนก็เป็นตำบลจังหวัดเลขไปรษณีย์เวลาดึงไปโชว์อยากจะให้กรุ๊ปไปรวมกันเลย แสดงในช่องเดียว ได้ไหมทำได้ครับ อีกอันนึงเบอร์โทรศัพท์อีเมลเหมือนกันคืออยากจะกรุ๊ปไปรวมกันเลย อันนี้คืออยาก street สองอันนี้ก็คือจะให้มันเป็นข้อมูลที่อยู่รวม อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต่อ ผมก็ทำรองไว้แล้วครับ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลช่องที่อยู่ก็จะดึง street แล้วก็ street สองมารวมแสดงรวมกันข้อมูลที่ต่อ ก็จะเป็นเบอร์โทรอีเมล ก่อนอื่นเรามาเซตฐานข้อมูลกันก่อนครับ เท่ากับเลยครับดับเบิลคลิกเข้าไปที่ช่องว่างที่ต้องใช้เลยครับ เท่ากับ แล้วก็เราก็ไปเลือกครับ เลือกจากแถวสองนะครับ อย่างเช่น street street หนึ่งในนี้ก็เป็น ดี สอง คลิกไป มันก็จะขึ้นเป็น ดี สอง เราก็ต่อมาครับ อยากจะให้มันต่อด้วยตำบลบาบิน ก่อนอื่นเลยแล้วก็ and ครับ and นี่คือเครื่องหมายเชื่อม แล้วเราอยากจะให้โคราชมันก็ต้องมีเป็นวรรคตำบลหน่อยหนึ่งใช่ไหมเราก็ก่อนที่จะไปเลือกคอลัมน์ street สองแล้วก็ใช้เป็น double quote ไปครับ คือประกาศช่องว่างไว้ เป็นอักษรช่องว่างไว้ แล้วต่อไปก็ตามด้วย and ครับ เหมือนเดิมครับ คลิกไปที่ช่องที่ต้องการ โอเค เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ enter ครับ โอเค ได้ข้อมูลแล้วครับ แล้วข้อมูลส่วนอื่นล่ะ หมายถึงว่าบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่ไม่ต้องกังวลไปครับ ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ครับตามเครื่องหมาย ข้อมูลก็จะปั๊มมาให้ เราทำสูตรรอบเดียว phone เหมือนกันครับ โอเคครับ ข้อมูลการติดต่อ เท่ากับครับ คลิกไปที่ phone ช่องแรก and ครับ เหมือนเดิมครับ อยากให้มีช่องว่างเว้นวรรคหน่อย ตามด้วย and ต่อครับ ช่องต่อไป ช่องอีเมลครับ คลิกไปที่ จี สอง ครับ เรียบร้อยแล้วครับ enter ได้เลย ข้อมูลก็จะเรียงกันสวย ซึ่งใน Google Sheet มันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะมีแนะนำให้ กดโอเค เราไม่ต้องดับเบิลคลิก ระบบก็จะมาให้เหมือนกันครับ นี่คือฟังก์ชันเสริม เห็นครับ เว้นวรรคต่อกันแล้ว หรือในช่องนี้ครับ อยากจะให้มันแบบมีคำว่าโทรหน่อย แล้วก็อีเมลหน่อย ก็ได้ครับ ได้เช่นกันครับ ง่ายๆนะครับ ไปโทร tel ก็ได้ครับ ง่ายๆ ขอเป็น tel สั้นๆนะครับ โอเค แต่อย่าลืม and นะครับ อันนี้คือเราเว้นวรรคให้แล้ว ต่อมาครับในช่องนี้ เว้นวรรคมาแล้วก็อีเมลหน่อยแล้วกันเว้นเคาะไปหนึ่งทีครับ มันก็จะเป็น format มานะครับ นี่คือตัวอย่าง format ที่จะแสดงให้ดู ด้านบน ก็ enter ได้เลยทำเหมือนเดิมครับ ดับเบิลคลิก โอเค ข้อมูลเหมือนกันหมดแล้ว โอเคครับ เราเซตข้อมูลฐานลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ช่องที่เราจะใช้ก็คือช่องสองช่องนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ เราไปหน้านี้ครับ มีข้อมูลนี้แล้วใช่ไหม เราก็อยากจะมาแทรกให้มันแสดงตรงนี้ เป็นข้อมูลที่อยู่ เราก็แทรกกันครับ แทรกคอลัมน์ไปครับ ทางซ้าย โอเค เว้นวรรคไปครับ ขยายให้เขาหน่อย ข้อมูลที่อยู่ address โอเคครับ ผมจะคอมเมนต์สีไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ ว่าคือส่วนไหน สีเหลืองอ่อนๆแล้วกัน โอเคครับ จากนั้นครับ เหมือนเดิม เราจะเลือกคลิกฟังก์ชันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ เราก็ต้องพิมพ์เป็น VLOOKUP VLOOKUP คือฟังก์ชันการค้นหาแนวตั้งนะครับ เห็นไหมครับ ข้อดีของ Google Sheet เขาก็จะมีบอกมาว่าทำไง กดแท็บเพื่อยอมรับ โอเค คลิกไปครับ ในช่องแรกสำหรับคนที่เป็นภาษาไทยก็จะงงๆหน่อยนะครับ ในช่องแรกก็จะเป็นเหมือน ไอ ดี ครับ เป็นคีย์การค้นหา ค้นหาจากอะไร ค้นหาจากชื่อนั่นเองนะครับ ชื่อ part name แล้วคอมเมนต์นี้ไป จากนั้นคอมมาต่อครับ เมื่อจบประโยคคอมมาช่วงการค้นหาคืออะไร ก็ไปที่ชีตอีกชีตหนึ่งครับ ชีตข้อมูลลูกค้า แล้วก็คลุมไปทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดนี้เลยครับ สักครู่ครับ คลุมทั้งหมดครับ ข้อมูลที่จะใช้ โอเคครับ จากนั้นกด เอฟ สี่ ครับ เพื่อให้มันจำค่าว่าเราจะดึงข้อมูลนี้ไปนะ กด เอฟ สี่ เรากลับไปที่อีกหน้าหนึ่ง คอมมาได้เลย ต่อมาครับก็คือเป็น index เป็นดัชนีว่าช่วง ข้อมูลที่จะมาแสดงเนี่ย เราจะใช้เป็นข้อมูลส่วนไหน ลำดับที่เท่าไหร่นับอย่างนี้ครับ เมื่อกี้เราเริ่มจากช่อง name ใช่ไหม ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องที่หกครับ ที่อยู่ที่เราจะใช้ที่เราจะนำไปแสดง แล้วก็เป็นหก ใส่หกไปครับ ต่อมาครับ ฟังก์ชันนี้ก็คือ true ถ้าเป็น true มันก็จะเป็นการเลือกสุ่มคำสั่ง ว่าไม่ตรงตัว ถ้าเป็น false ต้องลงล็อก ชื่อต้องตรง อะไรต้องตรงไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะแสดง true ให้อีกทีในส่วนต่อไปครับ ในส่วนนี้ก็เลือกเป็น false ก่อน ก็คือชื่อตรง F A L S E ตะกะเป็นเท็จ จากนั้นก็ enter ครับ โอเค ข้อมูลมาแล้วครับ ที่อยู่ลูกค้า จะเอาข้อมูลอื่นด้วยเลยหรือไม่ ก็กดถูกไปได้เลยครับ โอเค แล้วก็ไม่ต้องไปดับเบิลคลิกเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วครับ ข้อมูลลูกค้ามาแสดงแล้ว ที่อยู่ ต่อมาครับ ข้อมูลการติดต่อ ถือว่าผมทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้เป็นการทวน จะได้คล่องๆกันนะครับ เผื่อจะมองเห็นนะครับ ว่าสามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้หลายๆอย่าง มันดีมากๆเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ เท่ากับครับ เท่ากับ VLOOKUP พิมพ์ไปเลยครับ คลิก คีย์ค้นหาเหมือนเดิมครับ ผมก็จะเป็นใช้ชื่อ ก็ ดี สอง ต้องเป็นชื่อ ช่วงก็ไปที่อีกชีตหนึ่งครับ ชีตข้อมูลลูกค้า ไปครับ นับไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ ข้อมูลส่วนนี้ อย่าลืมกด เอฟ สี่ นะครับ เมื่อคุมเสร็จ โอเคครับ กลับไปที่หน้าหลักครับ คอมมาครับ Index ดัชนีช่วงที่เจ็ด ที่จะนำมาแสดง เลือกเป็น false เหมือนเดิมครับ F A L S E Enter ครับ ข้อมูลก็จะมาเรียบร้อย กดถูกครับ โอเค ข้อมูลจะปั๊มให้สวยงาม ในส่วนต่อมาครับ เห็นไหมครับ ที่ด้านตอนสุดท้ายครับ ที่มันจะมี false เป็น true ที่ผมให้เลือก อย่างนี้ครับ คำสุดท้ายเนี่ย เงื่อนไขสุดท้าย มันก็คือ ถ้าระหว่างไม่ต้องพิมพ์ตรง มันก็สามารถแสดงได้อย่างเช่น ตัวอย่างนี้ครับ ผมจะคำนวณ เป็นคำนวณส่วนลดเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับจากยอดซื้อที่ลูกค้าซื้อไปสมมุติ ห้าพัน ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็จะให้แสดงเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้เป็น false มันก็จะพิมพ์แค่ว่า ห้าพัน หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม แต่ใช้เป็น true ในระหว่าง ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันสองร้อย หกพัน เจ็ดพัน อะไรพวกนี้ มันก็จะแสดงสุ่มมาให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ อันนี้คืออีกเงื่อนไขหนึ่ง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ เหมือนเดิมครับ เท่ากับ VLOOKUP อันนี้เป็นคำแนะนำเพิ่มครับ เผื่อนำไปใช้งานอย่างอื่น ก็เลือกจากช่องไหน ช่องนี้ที่เราจะกรอกค่านะครับ จากนั้นก็แหล่งที่มาไปที่ส่วนลด แล้วคลุมไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมกด เอฟ สี่ ครับ คอมมาครับ index ที่เท่าไหร่ที่เราต้องแสดงก็คือ สาม เป็นช่องเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปลี่ยนจาก false ตรงนี้เป็น true นะครับ โอเค enter ไปเลยครับ เอ็น เอ หมายถึงว่าเราไม่ใส่ยอดไปนะครับ อ่า สมมุติเริ่มเลยครับ ห้าพัน ก็แสดงเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ ขออนุญาตจัดเรียงนะครับ เจ็ดพัน ล่ะ สิบ ได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นสอง ล่ะ หมื่นสองหนึ่งร้อยเก้าสิบ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ถ้าใช้เป็น false มันก็จะไม่มา ถ้าเป็น หมื่นสองหนึ่งร้อย เป็นเศษอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออยู่ในระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นเก้าเก้า ก็จะมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ ก็เป็นการสุ่มใช้คำว่า true ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วถ้าต้องการพิมพ์หลายๆอันก็สามารถทำได้ครับ คลุมและลากมาได้เลยครับ สี่พันห้า สี่พันห้า ไม่มี สี่หมื่นห้า ครับ พูดผิดครับ ขอโทษที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นสาม โอเค สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ VLOOKUP ทั้งสองเงื่อนไข ลูกค้าสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เลยนะครับ ตามความต้องการที่เหมาะสม สำหรับวันนี้บริษัท mdsoft ก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ